สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านถาวรบ้านผักกาด อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ ทาง คณะททท ภูมิภาคภาคตะวันออกนะครับ ได้นำสื่อมวลชน มา สำรวจเส้นทาง เอ อี ซี ครับ ที่จะ ไปดูในพัตตะบอง แล้วก็มีเส้นทางที่ไปทาง ปอยเปตอีกทีครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตบรรยากาศกันครับ นี่ก็ต้องไปสแตมป์นะฮะ ขาเข้า จุดตรวจคนเข้าเมือง บ้านผักกาด
โหมดนะครับ โทรศัพท์แบบเป็น flight mode ท่านไหนมีธุรกิจก็
ครับ ก็กำลังเดินเข้ามาที่ ด่านกัมพูชาแล้วครับ เข้ามาในดินแดนกัมพูชาแล้วนะครับตรงนี้
ก็ช่อง
ใช่ค่ะ
ช่องท่องเที่ยว
ครับเนี่ยฮะ
แล้วตรงอรัญประเทศนี่แบบหืมคือรถขนของผักก็แบบขนมาแล้วคนเขาก็เดินไป
เราเข้ามา เขตกัมพูชาแล้วนะครับตรงนี้
อ่ามันมั่วไปหมดเลยครับ
มันมันมั่วใช่ค่ะ
พี่สุเทพ
ตอนนี้ก็จะแยกแล้ว
พี่สุเทพเป็นผู้สื่อข่าวท่องเที่ยวอาวุโสนะครับพี่สุเทพมาพัตตะบอง
ใช่ที่แยกที่แยกจะดีมากนะว่า ทำให้คนคนพบอะต้องไปได้
ห้าครั้งแล้ว
ห้าครั้ง
ตรงนี้มันคือเมืองอะไรครับ
อ่าตอนนี้ไปไปไพลินนะครับ บ้านผักกาดแต่แต่อ่าจากนี้ไปไปไพลินก็ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ กิโลถึงเมืองไพลิน
ครับ
ครับ
ตรงนู้น
อ่าตรงนี้คือคาสิโนนะ
เป็นคาสิโนใหญ่เลย
ครับครับ เนี่ยฮะมันมีแม่น้ำเนี่ยนะฮะกั้นอยู่
นี่คือแม่น้ำ
ครับ
กั้นชายแดนไทย
ลำห้วยลำห้วยลำห้วย ตรงนี้เราถ่ายได้ไหม ลำห้วยนะฮะ ลำห้วยนะครับจะเป็นตัวกั้น ตลอด
เดินเข้ามาแล้วครับกำลัง นี่ฮะด่านถาวร ไพลินครับ เป็นคาสิโนนะครับ นี่เป็นรถที่จะพาเรา เข้าไปที่ กัมพูชา ด้านหลังประเทศไทยครับ กัมพูชาแล้วครับ นี่เป็นรถเปิดประตูสู่กัมพูชาต้อนรับ เอ อี ซี ครับ เราจะขึ้นรถนี้เข้าไปที่พัตตะบองนะครับ น้องจ๊อบครับ เราใช้เวลาจากนี้ไปพัตตะบองประมาณกี่ชั่วโมงฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวไปอนุสาวรีย์ตะบองก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
ถ้าไปที่ในพัตตะบองจริง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งระยะทางครับ
หกสิบกว่ากิโลครับ
หกสิบกว่ากิโลครับ ลองเข้าไปในเมืองครับ